มาอยู่กันในเกม Devil May Cry ภาคที่ 14 กันดีกว่า เสียงเป็นไรวะ มาครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดเหมือนเดิมนะ cutscene อีกแล้วมาถึงก็ cutscene อีกแล้ว เปลี่ยนชุดดันเต้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นชุดอะไร นี่ชุดดันเต้ โคตรเท่อะบอกเลย แม่ง ไปครับ เท่ปะล่ะทุกคน เฟี้ยวจัดจัดบอกเลย โอ้โห มาให้กูสู้อีกแล้ว เฮ้ยโอเค เฮ้ยครับ ไปครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหแม่งโคตรแรง อาวุธใหม่อย่างแรงอะ เตะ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 อย่างเดียวบอกเลยครับ แต่ว่ายังไม่เคยกดค้างไม่รู้เป็นไร อันนี้ปืนนี่ปืน แม่งล็อกขังกูอีกแล้ว กัน อันนี้ปืน เฮ้ย โอเค ไอ้นี่ไม่ก็จะงับกูอย่างเดียวเลยมึง เฮ้ย โอ้ยโอ้โหมันสับ เวลาแปลงร่างจะเป็นไงวะ เปลี่ยนชุดเปล่าวะแปลงร่าง เป็นชุดดำ ปกติเป็นตัวแดงๆหน่อย เออเอาดิเอาไงวะ ต้องสาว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  แล้ว มาตรงชาร์จชาร์จชาร์จมาตรง ปล่อยหน่อย หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โหตัวพ่อมันมาเว้ย มาดิ เฮ้ยอุ้ยมันสับมันสับมาดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรแล้ว ยังอีกยังไม่ร่วงเหรอ เอา โทษโทษโทษ ชาร์จชาร์จขอชาร์จหน่อย ชาร์จหน่อย แล้วก็โอ้โห แม่งยังไม่ตาย อะไรอะไร อะไรครับอะไรครับเฮ้ยอะไรถีบแม่งเลยแล้วกันถีบด้วย เฮ้ยแม่งหนีจัง เฮ้ย เอาล็อกว่าวโอ้โหไม่ว่าวแล้ว ขอแปลงร่างหน่อย ไม่ไหวแล้ว ตายครับเอ้ย เตะแม่งเลย โอเคไปครับ Let's go ยังจะมีอีกเว้ย พวกนี้ เฮ้ย เฮ้ย เกือบโดนงับ อะไรอะไร มาดิ ลูกเตะเอ้ย ไม่ต้องปืน อ๋อแม่งยิง เอามา มาโอ้โหดันเตะแปลงร่างแม่งเตะโหดเกิน เฮ้ยโดน เกือบโดนงับ เฮ้ย มึง เฮ้ย มา เอ้ย เฮ้ย แม่งขยันมี โอ้โห แม่งมุดอยู่นั่นแหละ อย่า ไปครับ ไปกัน จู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  มาทางไหนแล้วกลับทางนั้นโอ้ยังมีเว้ย ไม่จบไม่สิ้น โอ้โอ้โอ้ โอ้ทะลวงทะลวงเขาเรียกว่าทะลวงเฮ้ย แป๊บเดียวแตะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนึกว่าจะโดนครับ เฮ้ยโดน เออ เอ้ย combo เขาเรียกว่า combo ทะลวงไส้โอ้โอ้โอ้ พี่มาแล้วน้อง ไม่ต้อง เฮ้ย อะไรเราเฮ้ย นี่แม่งเกะกะแต่มันเพิ่มเลือดแต่มันเพิ่มเลือด เอ้ยมาดิ ตายยังตายเรียบร้อย ไปครับ เดินต่อ ปุ๊บปุ๊บโอเค run down เฮ้ยนี่มัน จ้า ปึ๊บ เออ เอาโถเอ้ยยังไม่ทันได้เตะเลยมันแตกอะ ไม่เอาไงอะ โอเคเข้าไปเอาอย่างนี้นี่เอง ฟันต้องฟันต้องฟันด้วยดาบ พ่อจ่า โอเคครับไป Let's go อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ ยา ทะลุทะลวงทะลวงแบบเร็วๆยา อียาอียา ไปครับ โอเค ถึงจุดหมาย cutscene ก็เป็นฉากเสื้อนี้มันเท่ว่ะ เรียบร้อยน้ำตกเหมือนเดิมครับ เอ้าจบโอ้โห7 นาทีเอง เรียบร้อยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน